ไม่ใช่ท่านี้อะพี่ตั้ม
ได้รวมแรงรวมใจ สร้างไทยเรา เป็น องค์ ชาติสนิท และ
เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนอีก
ที่รักกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงทางวัฒนธรรมไทยที่น่าภาคภูมิใจของเราค่ะ
รัฐระบำชุมนุมเผ่าไตนะคะ ไทยอาหมมากนะคะ อาหมบุราจีนะคะ
จี
ถ้ากลับล่ะเป็นอา
อาหลีบุราณจม
นางแก้วมากแหละดูเป็นนางแก้วมากนะคะอยู่ตำหนักแถวประชาอุทิศสามสิบสองหรือเปล่าเป็นตำหนักพระแม่หรือเปล่าอันนี้กุมารทองนะ
พระแม่ อ๋อกุมารทองลงพระแม่ได้เหรอ ใช้ใช้มาร่วมกัน
ใส่ม้าม้าขี่เหรอคะ
อ๋อ
ยังไงอ๋อจะอ๋อเป็นการแฟชั่นโชว์ชุดเครื่องแต่งกายไทยเผ่าต่างๆค่ะอายืนตรงเออ
อายืนตรงอ่า
เออ นั่นพี่น้องพ้องไทยไทยลานนะพูดมาทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นแบบไทยเผ่าอะไรนะฮะ
เออ
นะฮะแลดูเป็นม้าขี่ที่นั่งนะคะ
อันนี้จะไม่ผ่านไม่ผ่านสภาวะธรรมจังหวัดเชียงใหม่อะ
นะคะไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่า
เพราะไม่ได้ใส่ bodysuit
นะคะไทยอะไรต่อนะไทยอะไรต่อ
เพราะว่าหยุดสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าการฟ้อนล้านนานี่ห้ามเปลือยตัว
ทำไมครับคุณแม่ นะคะถ้าเปลือยตัวผิด
ผิด
นะคะ
อาจารย์เปิ้ลฟ้อนช้างนี่ผิดนะคะเปลือยตัว
เปลือยตัวนะคะ
ประธานสภาวธรรมต้องหา bodysuit มาให้ใส่
ไม่เอาพยุงหนังแกนะหนังแกเยอะหนังแกย่นแล้วนะคะประธานนะคะ ไทยเหรอคะ
ช่วยกันอ๋อเป็นเหมือนโอนามิเหรอคะ
โอนามิค่ะรักษาสภาพร่างนะคะเป็นโอนามิฉาบฟอร์มาลีนนะ ไทยอะไรอีกนะไทยอะไรอีกนะ
อ่ะ ไทยลาวไทยลาวใช่ไหม
ไทยล้านช้างไทยล้านช้างนะคะตรงไหนล้านช้างคะถามนิดนึง
อะไรลานช้า ง นี่ค่ะ อยู่ในดอยค่ะสระผมด้วยน้ำฮาก
ผมก็เลยสีไม่เหมือนปกตินะคะ
น้ำฮากนี่คือน้ำประปาดอยอ่ะรู้จักไหมคะ
น้ำที่มีผลึกทองแดง copper สูงนะคะจะกัดศีรษะนะคะเอองดงามนะฮะ
สูง งดงามมากค่ะ ไปสิ
ไปสิ ไทยอะไรต่อไทยใหญ่
ที่ไทยใหญ่
มันไทยใหญ่ตรงไหนเหรอลิเกไทยใหญ่สิ
เออเลยเกไทยใหญ่อันนี้ก็ชุดจับไตนะคะ
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวจะโดนสมาคมไทยใหญ่วีนนะคะ
ว่าเอาชุดพม่ามาใส่
วันนี้ที่รอคอยมาใส่ชุดพม่าได้ยังไง นะเออ
เออสวย
สวยนะคะ อ่ะไทยสิบสองจูไทย
อาตมาเอาชุดไทยเหรออันนี้เหรอ
เอามาสิ นี่มันไทยร้านเบิร์ดนี่
เออ
โดยคุณมนตรีปัญญาฟูนะ
มาหรือเปล่าวันนี้
ผู้สนับสนุนผ้าทออย่างเป็นทางการ
อู้เมื่อเช้าสะพรึงเลยนะสิ้นแร่
สิ้นแรก
ไม่ใช่ค่ะสิ้นเหลืองละกรตีนดำ
สิ้น ด้วยการพิมพ์นะคะ งดงามนะ
อาจารย์ศักดิ์จะชอบมากเหลืองละกรตีนดำ
จานสามนี่ใครคะ
เป็นผู้เป็น
กระเทยครับ
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นผู้คุณทรงคุณวุฒิในจังหวัดลำปางค่ะ
นะคะงดงามไทยสิบสอง
อันอ๋อนี่จุดของจุดไทยมีอยู่ชิ้นเดียวค่ะ
ผ้าเปียวนะ
ผ้าเปียวนะคะ
แล้วทำไมหนูฟ้อนได้ผ้าเปียวนี่มันกันผีไม่ใช่เหรอ แล้วหนูฟ้อนได้ยังไงนี่งงไปหมด เออผ้าสวย
สวยเขาบอกว่าเหมือนชั้นเหมือนเหรอ
บ้าสไตล์เราก็ต่างกันแล้วดูสิอันนึงแม่อันนึงยาย
เอาเหรอเหรอ
เหมือนมากนะคะเดี๋ยวก่อน ให้หนูไปกดไลค์เว็บเพจนะคะรักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นนะคะ อาค่ะ เชิญค่ะคือบอกมากอ่ะคือใจด้านอะอย่างก็ด้านนอกทั้งอะอย่างก็ที่ขาวๆอ่ะ
ใช้อีวาลงทั้งหน้า
อีวาลงทั้งหน้านะคะ ไทยอะไร
อะไทย นี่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 
อ่า ห้ามส่งตอนกลางคืนนะเดี๋ยวมันจะเข้าจริง
นี่ต้องกลัวต้องเตรียมถังออกซิเจนไว้ข้างหลัง กับรถ ambulance ไปสีพัด
ไม่เคยเจอตอนเธอเป็นๆ คือ
ไม่
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เจอเธอตอนกลางวันก็บอกให้เธอหนูแต่งหน้าบ้างลูกทำไมหน้าซีดหน้าเสียเธอแต่งหน้าแล้วแต่ดัดจริตอยากทาปากสีนูดแบบนางแบบ
เดี๋ยว อ๋อ
ก็นึกว่าอุ้ยตายต้องไปเติมเลือดนะแก้วลูกนะ
คำทักทายของเธอไม่ใช่ว่าสบายดีไหมแก้วไม่ใช่นะไปเติมเลือดหรือยัง
เติม ลูก ถ้าไม่เป็นกระเทยนี่ตายไปนานแล้วนะ
เออ
ดีว่าเป็นผีกระเทยช่วยไว้เออที่พยุงร่างมาทุกวันนี้น่ะ
เออ เออ นี่แท้นี่กล้าจะใส่ชุดนางแก้วเลยนะ
นะ บางคนมีความเข้าใจแบบว่ามันคือชุดแขกชุดสาลีชุดพระแม่หรือเปล่าทำไมมาเป็นแบบไทยอาหมอาเหิมอะไร อาหม
ยกความดีทั้งหมดความชั่วทั้งหมดที่อาจารย์ดอนนะคะ
<laughs> อาหมนี่คือแบบเป็นชาวไทย
อ๋อ
ที่ใส่ซิ่นแล้วก็ ผสมสาลี
ไม่อาผมนี่อยู่ใกล้แขกมากที่สุดมันจะเหมือนแขกมันมีไทยผาเกคำตีตูลุงคำยางอะไรก็ไม่รู้โอ้ยอ้ายตอน
เออนั่นแหละก็ออกมาเป็นเมื่อเช้านั่นแหละ
เอออะไรก็ไม่รู้นะเศษผ้าจากกาดหลวงนะ
อ่าก็ <laughs> ก็เป็นชุดคนได้แล้วฮะเออ
เออ
นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคงดงามนะคะ
อ่ะสุดท้ายนี่ไทยอะไรคะ
ไทยสยาม
ไทยพุ่มพวง
<laughs>
ไทยเท่ากระดาน
ชุดไทยเท้ากระดาษที่แบบชุดเก้าร้อยที่อยู่ประตูน้ำอ่ะนะ <laughs> กล้าจะไทยสยามเดี๋ยวไปฟ้องอาจารย์ธเนศนะคะ
นี่เมื่อเช้าทำไมต้องแต่งชุดนั้น
ไม่นางบอกว่าแต่งหญิงมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่าน้ำเนี่ยไม่เคยแต่งชุดเทวดาเลยและถามว่าฟ้อนไหมไม่ฟ้อน
ไม่พอ
รัดเครื่องใหญ่กว่าคนฟ้อน
มีการไปลักหลับอยู่พื้นเก้าไม้ด้วย
คืออีแก้วนะคะ เออ
นี่คือไทยสยามมันต้องมีอะไรนะรัดเกล้าใช่ไหมรัดเกล้ายอดนะนี่ขาดกันเจียกนะ
รัดเกล้าอมรดิตนะฮะ ขาดหน้ากากทองกับหวี เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องแบบเข้าพระโกศแล้วไง
เออ
ไทยสยามเขาใส่โกศเนาะ เออนะมันขาดหน้ากากทองกับหวี
หวีนะทรงพระสุกรรม
หวี หวีเสร็จหวีเสร็จก็หักหวีทิ้งเนี่ยนะเออน่ารักดีทดลองดูก่อนนะ
เออ เราลองดูก่อนนะคะ
<laughs> นะคะและนี่ก็คือชุมนุมเผ่าไทยที่ทำให้เราเป็นไทยล้านนาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
เผ่าไทย
เออ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ยังไงคะ
ยังไงคะก็สิ้นปุดไงคะเนื่องจากว่าสารวี่นะคะไม่มีแล้วค่ะชุดเชิ้ต
ไม่ จะไม่ซ่อมแซมเพราะดีไซเนอร์ได้เสียชีวิตไปแล้ว
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอนุสรณ์เตือนใจปุดยังไงเราก็จะใช้อย่างนั้นนะคะ
เนี่ย
แนะนำตัวสิเขาไม่รู้จักเรา
วันนี้จะเป็นอะไร
ไม่เป็นแล้วที่คิดไว้ไม่ได้ทำ
หลับลวด
รับหลวดเจ้าตื่นมาห้าโมงป่ายโอ้ตายแล้วอีป้าชุดอยู่ไหนอะยายาหญิงยายาเอ๋ยชมพู่อารยาอยู่ไหนคะ
อยู่ค่ะ
ชุดชมพู่อารยาอีคะคืออะไรรู้ไหมคะเศษผ้าค่ะยังไม่ทำอะไรเลยชุดยายาหญิงนี่ยังเป็นสิ้นอยู่ในรถอยู่เลยค่ะ
นะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไร
เป็นแบบลำลองการแสดงดูไป อะไรนะคะ
เอายาย่าหญิงมันเป็นผู้ชายไปแล้ว <laughs> อยู่ตรงไหน ยาย่าหญิงไม่ดาวอ่ะ
เนาะ
<laughs> คือไม่นอนสองวันนี่รู้เลยนะ
นะคะวันนี้ก็เป็นค่ำคืนอันสุดแสนพิเศษนะคะ
ค่ะที่พี่ๆก็ได้รังสรรค์ให้กับน้องๆปีหนึ่งนะคะ
อันนี้สร้างสรรค์แล้วเหรอคะ
สร้างสรรค์ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่เลวทรามนะคะ
นะ
<laughs> เป็นผลงานศิลปะค่ะ
นะคะกินข้าวอิ่มกันหรือยังคะ
อิ่มแล้วนะคะ
อิ่มแล้วก็อ้วกค่ะ
วันนี้อาหารอร่อยนะคะจากครัวอะไรนะคะ
นะคะจะ ครัวอรุณไรค่ะ
โอ้เป็นตำนานอาหารของเชียงใหม่
ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรเลยแต่ช่วยพูด
<laughs>
คือขับรถเครื่องไก่ก็ไม่เคยจะคิดจะกินนะคะ
ไม่เพราะมันเป็นฝรั่งกินทั้งนั้นเลยนะที่นี่นะโรงอาหารที่เป็น
ตอนแรกนึกว่าเป็นร้านแบบ American breakfast อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็น มานานเป็นหลายสิบปีตั้งแต่สมัยอาจารย์นครเรียน Prince Royal นะคะ
อ๋อ นะคะก็ประมาณห้าสิบปีที่แล้วนะ
<laughs> ตอน เอออะไรอย่างนี้นะคะเป็นตำนานของอาหารพื้นเมืองเชียงใหม่นะคะ
นะคะอร่อยดีนะคะ
อีกอีกร้านมาหรือเปล่าคะอีกร้าน
ร้านอะไรคะ
ไม่มาอ๋อ
ร้านอะไร
ร้านเพเงินเพน
ร้านเฮือนเพนไม่มาเหรอคะ
ไม่มาแขกเยอะเหมือนกันที่นี่
อ๋อร้านเฮือนเพนกับข้าวฟรีสน่ะเหรอคะ
เออจิ้มจิ้มกับน้ำพริกเผาแม่ประนอมนะแล้วก็ไปแบบน้ำพริก
ว่าที่เป็นคือเจ้าของร้านเนี่ยเป็น
คู่กันเนาะ
อ่าเจ้าอาวาสแล้วหนีมาทำกับข้าวตอนเย็นขาย
เป็นร้านเดียวในเชียงใหม่ที่ฝรั่งต่อแถวนะ
ทำกินเรื่องฝรั่งแต่ไม่มีคนไทยกิน
เออ
ถึงจะม่วนเนาะ
ไม่คนไทยกินกลางวันกินร้านร้านตอนแต่ร้านแม่นะคะ
รสชาติ เออ กินร้านแม่
เออแต่อันนี้
อ่าวันนี้มีใครมาบ้างเนี่ยมีแบบคนเก๋อะไรมาไหมมีคนเก๋มาไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีคนเก๋เลย
อืม
อืม อุ้ยป้าอ๋อ
โอ้ยแม็กกี้
อุ้ยใครอ๋ออีแม็กกี้มาทำไมคะคณะมนุษย์อยู่ทางโน้นค่ะ นี่คณะวิจิตรศิลป์ค่ะการภายในเป็นการพระราชทานเลี้ยงดงภายใน มาได้ยังไง
มาได้เราเปิดฟรีทุกคณะนะคะนี่
เปิดฟรีนะคะ
กระทงกระเทยคณะอื่นนี่มาส่องดูคณะเรากันนะคะ
แล้วกระเทยปีหนึ่งยังอยู่ในนี้ใช่ไหมไม่ออกไม่อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
มาดูตัวอย่างของรุ่นพี่นะคะที่เร็วซามไว้
มา เดี๋ยวก็จะมีการแสดงมากมายหลายอย่าง
มากมายหลายชุดนะคะจนถึงตีสองของทุกวันนะคะ
เหมือนรับน้องเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวสี่ทุ่มสตาฟเรียกรวม
นะคะเรียกจุดธูปนะคะ
นะ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงของพี่ๆปีอะไรคะบ้างปีสามปีสี่
ปีสามปีสี่
ปีสี่นะคะปีสี่
เป็นการแสดงที่เป็นเรื่องเป็นราวที่สุดในคณะเราแล้วนะคะ
เป็นการเต้น cover dance เพลงเกาหลีนะคะ
นะคะก็ตามเทรนนิดนึงปรบมือเพื่อ
โอ้ ย
อุ้ยไปดูนั่นไปดูในทีวีนั่นเหมือนจริงกว่านี้อีก
ให้ไปฟังเพลงเกาหลีที่เปิดวนวันละร้อยรอบที่ร้านเมียงดงนะคะ
ตอนเย็นไปซื้อ
ร้านเมียงดงนี่คือร้านรุ่นพี่คณะใช่ไหมคะ
คือเป็น ฟังชื่อแล้วโอ๊ยทุกอย่างเป็นหมูกระทะแต่ว่าเปิดเพลงเกาหลีเฉยๆ
อ้าวไม่ใช่เป็นแบบหมูบูกงจิ
ไม่เขาบอกว่าหมูกระทะเออหมูกระทะสไตล์เกาหลี
แล้วจริงๆคือหมูกระทะเร็วๆนั่นแหละแต่เปิดเพลงเกาหลีนะ
แต่เปิดเพลงเกาหลี
ชื่อร้านเมียงดงเป็นรุ่นพี่คณะเราไปชิมได้นะคะหมูเน่าทุกวันนะคะ
เปิดอยู่ หมูสด
ไม่ผัดกัน
เพราะมาจากแมคโครรสชาติมาตรฐานเดียวกันทั้งเชียงใหม่หมูกระทะนะคะ
นะคะ โอเค
โอเคค่ะขอเชิญปรบมือให้กับพี่พี่ปีสี่กับ Cover Dance Korean
ใช่เพราะว่าเพราะว่าของเอากรุงเทพ กรุงเทพหก